วงเล็บก้ามปูเปิดลือวงเล็บก้ามปูปิด Headset R/VR ของ Apple จะเปิดให้ผู้ใช้งานทั่วไปสร้างแอปได้เอง ผ่านการสั่ง Siri มีรายงานล่าสุดเกี่ยวกับ Headset R/VR ของ Apple คราวนี้ The Information ระบุว่า ซอฟต์แวร์ที่ Apple พัฒนาอยู่ จะทำให้การสร้างแอป AR ไม่จำกัดเฉพาะนักพัฒนาเท่านั้น แต่ผู้ใช้งานทั่วไปก็สามารถสร้างแอปได้แบบไม่ต้องอาศัยการเขียนโค้ดยิ่งไปกว่านั้นรายงานบอกว่าวิธีสร้างแอป AR สำหรับ Headset ผู้ใช้งานทั่วไปสามารถสั่งให้ Siri สร้างแอป AR ที่ต้องการออกมาได้เลย และแอปดังกล่าวยังสามารถเผยแพร่ผ่าน App Store ตัวอย่างคำสั่งเช่นให้สร้างแอป AR ที่มีสัตว์เลี้ยงเสมือนเดินไปรอบห้อง เป็นต้น นอกจากเครื่องมือสำหรับสร้างแอป รายงานยังบอกว่า Apple เริ่มการผลิตคอนเทนต์ R/VR สำหรับใช้งานใน Headset แล้ว โดยเน้นไปที่แอปสุขภาพกับแอปออกกำลังกายที่มา:แมคครีเมอร์